เหนียวล่ะ
ปลานิลเผาครับปลานิลเผาตัวใหญ่ๆ สุกเรียบร้อยแล้วครับมาปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้อง เผาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับเมี่ยงปลาเผาครับ มื้อนี้ลุงอุ๊ด ชาแนล มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง น้ำจิ้มตำเองครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับนี่ข้าวปุ้นมีข้าวปุ้นครับ ผักกาดขาว ไปเลิศแล้วครับนี่ กินเมี่ยงปลาเผากันนะครับพี่น้องแซ่บๆครับพี่น้อง เมี่ยงปลาเผาปลานิลตัวใหญ่ๆมากินนำกันเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ